พลพรรคนักปรุง
เมนูแซนด์วิชเปิดหน้านะครับมันจะเป็นเมนูที่ทำให้คนกินเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นไปด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นเลยครับว่าเขาใส่อะไรไปยังไงบ้างใส่ตรงไหนบ้างนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเนี่ยเวลาที่คนทำเนี่ยเขาบรรจงใส่อะไรไปก็ตามสุดท้ายก็จะโดนขนมปังปิดบดบังอยู่ดีแซนด์วิชเปิดหน้าตรงที่คนทำเนี่ยสามารถ create นะครับการ presentation ได้เต็มที่เลยว่าจะใส่อะไรลงไปเติมแต่งตรงไหนให้มันดูสวยงามแล้วก็ยังอร่อยอีกด้วยครับ เดี๋ยวจะมาทำตัวซอสกันก่อนนะครับก็ใช้มายองเนสครับก็ใส่กระเทียมเพิ่มเข้าไปนี่เราก็บดลงไปเลย ครับแล้วเราก็จะมาใส่เพิ่มความเผ็ดนะครับใช้ปาปริก้าครับนี่ใส่เยอะหน่อยเพราะว่าไม่งั้นก็จะไม่มีรสชาติเลยนะครับของเราวันนี้แล้วก็ให้ความเปรี้ยวเพิ่มครับด้วยน้ำเลมอนสักเล็กน้อยครับแล้วก็จะไปช่วยทำให้ตัวมายองเนสเราเหลวลงหน่อยนะครับเอาละครับแล้วเดี๋ยวเราก็ลองชิมดูนะครับปรับรสชาติตามที่เราชอบปรุงเกลือปรุงพริกไทยได้นะครับต่อมาเราก็จะมาทำส่วนของเนื้อไก่กันนะครับ จะใช้เป็นอกไก่ก็ได้แต่ว่าวันนี้ผมใช้เป็นสะโพกเพราะว่าเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดสำหรับไก่นะครับตั้งกระทะนะครับเราก็จะมาปรุงรสให้ไก่ครับเล็กน้อยครับไม่ต้องเยอะมากเกลือพริกไทยครับ เพิ่มความหอมนะครับด้วยนี่ครับอิตาเลียน herb ครับ herb blend นะครับมีหลายๆอย่าง2ด้านครับตอนนี้ผมจะรอให้กระทะร้อนจัดๆนะครับไม่ต้องใส่น้ำมันเลยครับกระทะร้อนแล้วนะครับผมก็จะปรับไฟเบาๆนะครับแล้วก็จะ sear ไปนะครับรอนะครับเราต้องการให้ไขมันไก่บริเวณใต้ผิวหนังนะครับออกมานะครับตอนนี้เราได้น้ำมัน จากหนังไก่พอสมควรแล้วนะครับแล้วเราก็จะกลับด้านไก่กัน จากนั้นนะครับไฟเบาไปเรื่อยๆนะครับรอจนชิ้นไก่สุกครับก็จะมาทำส่วนขนมปังบ้างนะครับวันนี้ผมใช้เป็น Farmhouse Royal Whole Wheat ตอนนี้ครับแพ็กเกจเปลี่ยนไปครับเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับแล้วก็ยังเพิ่ม เมล็ดธัญพืชนะครับตรงส่วน crust หรือว่าขอบของขนมปังต่างหาก แล้วเราจะมาทาเนยนะครับที่แผ่นขนมปังกันทำทั้งสองด้านนะครับครับแล้วก็เราจะเร่งทำให้ไก่สุกเร็วขึ้นง่ายๆนะครับด้วยการปิดฝานะครับก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับสภาพอยู่ในเตาอบนะครับตอนนี้ขนมปังเราทาเนยเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาทำตัวอะโวคาโดกัน ควักตัวเนื้ออะโวคาโดนะครับปรุงรสด้วยน้ำเลมอนนะครับเกลือพริกไทย แล้วก็เอาส้อมนะครับบี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องบี้จนมันเละมากก็ได้นะครับให้มันยังพอมีเนื้ออยู่บ้างจะได้เคี้ยวได้ครับแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ น่าจะได้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับเนี่ยมันเริ่ม firm ขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ได้แล้วผมก็จะเอาขึ้นมาพักนะครับแล้วเราก็จะเอาขนมปังลงไปจี่ต่อนะครับโดยที่ใช้น้ำมันจากตัวไก่เนี่ยนะครับ นี่กระทะไม่ใหญ่ก็ทำทีละแผ่นก็ได้ครับ เราก็จะมาเริ่มประกอบร่างนะครับเราจะมีผักที่เราใช้วันนี้ครับจะมีมะเขือเทศนะครับเชอร์รี่แล้วก็มีผักสลัดกรีนโอ๊ก จัดเสิร์ฟลงจานครับราดด้วยซอสที่เราทำไว้นะครับ แค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างส่วนประกอบสำคัญนะครับในการทำแซนด์วิชเนี่ยที่หลายๆคนมักจะมองข้ามไปก็คือตัวขนมปังนี่แหละยิ่งใช้ขนมปังดีนะครับแซนด์วิชก็ยิ่งอร่อยไม่เชื่อต้องลองดูครับ